สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Crv โฉม Gen สาม นะครับ สำหรับคันนี้ Minor Change แล้วนะครับผม เครื่อง สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ ตัวรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบเอ็ด เลย รถ สอง มือไม่เคยติดแก๊ส เล่มสมุดจดทะเบียนเนี่ยก็ยังคงเป็นเล่มเดิมๆนะครับผม สีโดยรวมเงาสวยนะครับ สีหลักๆก็ยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับ เป็นสีขาวมุกนั่นเอง กระจกบานหน้าก็ยังเป็น Honda เดิมนะครับ ภาษีหมดสิงหาปี หกเก้า รถคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยหมดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ปีหน้าประกันแล้วก็พรบหมด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ทั้งคู่นะครับ สีโดยรวมก็เงาสวยนะครับผม ริ้วรอยก็มีบ้างตามการใช้งานทั่วไป สีทั้งคันเนี่ยยังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ มีเก็บมาแค่ฝาท้ายจุดเดียว ก็เล็กๆน้อยๆตามการใช้งานทั่วไป ในส่วนของพวกกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยก็ยังเป็นนนทบุรีเดิมนะครับ ต้องเป็นข้างหน้าถึงจะพอเห็น รถก็มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่า อันนี้ นี่นะฮะ มีรอยเบียดมานิดนึง หลักๆโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับ สติกเกอร์ ไอ วี Tech อะไรก็อยู่ครบนะครับ อ่า อย่างที่ผมแจ้งนะครับ สีโดยรวมยังเป็นเดิมโรงงานนะครับ มีเก็บ มาเพียงบางจุดเท่านั้นเอง ล้อเดิมขอบ สิบเจ็ด นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ กรอบป้ายทะเบียนก็ยังเป็นกรอบป้ายเดิมตั้งแต่ออกจากโชว์รูมมาเลย สำหรับคันนี้ออกที่ Honda นนทบุรีนะครับผม และนี้ก็จะมีรอยแผลกระแทกนิดนึง อันนี้สาเหตุที่ผมยังไม่ได้เก็บให้เนี่ย เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะอยากไปเก็บเคลมรอบคันนะครับ เพราะว่าสำหรับคันนี้ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ โดยรวมยังสวยอยู่ครับสี หลังคาไม่มีด่างซิดนะครับ อ่ะ เนี่ยพวกสติกเกอร์สัญญาณแจ้งเตือนต่างๆในส่วนของ เอ่อ แจ้งเตือนการขโมยก็ยังอยู่นะครับ เล่มคู่มือ book service อะไรต่างๆก็อยู่ครบนะครับ ในส่วนของเหลวเนี่ยลูกค้า service ไปเมื่อล่าสุดเนี่ยวันที่หนึ่งสิงหานะครับ เอ่อ เมื่อเลขระยะผมไม่แน่ใจว่าที่เท่าไหร่น่าจะเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน เพราะว่าเบอร์น้ำมันเครื่องลูกค้าน่าจะใช้เป็นเกรดหมื่นโลครับผม เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับ มีทั้งประวัติเข้าศูนย์ Honda แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่ใกล้บ้านลูกค้านะฮะ อันนี้ในส่วนของที่พื้นเนี่ยพวกพลาสติกบางจุดก็ยังอยู่เลยนะครับเนี่ยฮะ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับ เบาะหนังภายในก็ยังเป็นหนังหนังเดิมโรงงานนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี โอเค ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทั้งคันนะครับ ในส่วนของตัวสีอย่างที่ผมแจ้งนะครับ มีจุดนี้ที่มีตำหนิอยู่นิดนึง แล้วก็ด้านหน้านะครับ ในส่วนของกันชน นี่ เล็กๆน้อยๆครับ โดยรวมก็ยังคงสวยอยู่ อ่ะ ฝั่งนี้ผมให้ดูด้านหน้านิดนึง มา เดี๋ยวผมพาไปเทสเช็คระบบไฟกันดูนะครับ ถ้าตกหล่นอะไรไปก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อ๋อ ตัวยาง คู่หน้าเป็นปี ยี่สิบสอง นะฮะ นี่ ส่วนคู่หลังเนี่ยเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังๆลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับ เพราะว่าที่บ้านลูกค้าก็มีรถ เอ่อ ของใครของมันเลย ฟึบ กุญแจมีมาให้สองดอกนะครับ มีเป็นรีโมทหนึ่งอัน แล้วก็จะเป็นไขเสียบธรรมดาอีกหนึ่งอันนะครับผม รวมทั้งหมดเป็นสอง ไฟแจ้งเตือนบนเรือนไมล์ก็ขึ้นครบปกตินะครับ ไฟเครื่อง การน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ แอร์แบ็กอะไร คาดเข็มขัด ทุกอย่างขึ้นปกติทุกจุดทุกดวงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ อ่า สตาร์ททีเดียวเลย ไม่ต้องลากยาวใดๆนะครับ เลขไมล์นี่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกประวัติถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับ ลูกค้าเข้าสู่บริการนี่เลย ออโต้แบ็คครับ โอเค อ่า พวกเซ็นทรัลล็อกอะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ พวกออโต้ล็อก เวลาเราขับขี่เนี่ยก็ยังคงใช้งานได้ตามปกติ เวลาเราขับเคลื่อนไปประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะ ออโต้ล็อกให้อัตโนมัตินะครับ โอ้ ลืมหยิบน้ำมาฮะ ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะ กระจกไฟฟ้าอะไรก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ รวมถึงพับไฟฟ้าด้วย เนี่ยฮะ อ่า พับเข้ากลางออกได้ตามปกติเลย ปรับทิศทางการมองเห็นอะไรก็ได้หมดนะครับ ทั้งซ้ายและขวา อ่ะ โอเค วิทยุอะไรก็ติดปกติฮะ แต่ช่วงนี้น่าจะมีข่าวนะครับ อ๋อมีเพลงอยู่ เนี่ยนะฮะ สภาพโดยรวมสมบูรณ์มากครับ อยู่ในเกณฑ์ก็รับไปพื้นฐานก็ใช้งานได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้ รถย้ำกันอีกทีนะฮะ สองมือป้ายแดงไม่เคยติดแก๊ส เล่มสมุดทะเบียนยังเป็นเล่มเดิมๆนะครับผม รถยังคงมีประกันชั้นหนึ่ง ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยหมดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะ ในส่วนของ อ่า รายการเสียภาษีประจำปีก็เป็นเดือนสิงหานะครับ ปี หกเก้า แล้ว โอเค แอร์ก็ต้องบอกว่าหนาวเลยล่ะครับผม โอเค ฝาท้ายสงสัยผมจะปิดไม่สนิทตอนแรก ตอนถ่ายรูปนะครับ โอเค เบาะภายในก็ยังคงเป็นหนังเดิมโรงงานนะครับผมยังคงสภาพดีอยู่เลย อ่า เก๊ใส่ของอะไรต่างๆ ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ตัวนี้บางทีมันชอบเปิดอ้าอย่างนี้ ผมก็ซ่อม service ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค ไป มีอะไรอีกนะ กระจกพับไฟฟ้ามาปุ๊บ โอเค พวกเท้าแขนอะไรก็ไม่มี ลุ่ยไม่มีเสื่อมสภาพนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปรับ ฟังในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อ่ะ อันนี้ในส่วนของพรมพื้นพรมพยางเนี่ยก็ยังคงอยู่ทั้งสองฝั่งทั้งสองชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรมพยางแล้วก็เป็นพรมในส่วนของพรมพื้นนะฮะ อ่า อยู่ครบทั้งคู่ ไป เดี๋ยวผมพาไป รับชมในส่วนของห้องเครื่อง อ่ะ แล้วคันนี้ก็จะมี Cruise Control ด้วยนะครับ Cruise Control ก็ใช้งานได้ปกติ พวกความร้อนอะไรก็จบๆเลยนะครับ คันนี้ผมไปรับตัวมาเมื่อวันที่ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วง ช่วงวันปิยะครับ ต้องบอกเลยว่าขากลับเจอรถติดมาก เป็นเทศกาลที่แบบว่า ไม่เชิงเป็นเทศกาลนะฮะ แต่เป็นวันหยุดยาวแล้วกัน ที่ผ่านมานะฮะ อ่ะ โอเค มุมกว้างกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ นี่นะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับผม ทั้งซ้ายและขวาเลย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูน็อตแก้มก่อนละกัน เพราะว่า หลายๆครั้งผมชอบลืม นะฮะ น็อตรอบคันไม่มีแกะนะครับ อ่า แก้มก็คือซ้ายขวาเลย อาร์คบานประตูนะครับผม ก็เดิมๆเลย คันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ หลักๆก็ยังคงเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ในส่วนของริ้วรอยก็มีการ มีทั่วไปตามการใช้งาน ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับ สามารถ เอ่อ เอาไปเก็บเคลมได้ในส่วนของประกันชั้นหนึ่งนะครับ คิ้วรีดน้ำขอบกระจกก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดี เพราะส่วนมากที่ผมเจอก็ จะลุ่ยเปื่อยไปหมดแล้วฮะ กระจกก็เป็น Honda เดิมทุกบาน ไป เดี๋ยวผมเปิดแอร์ให้ดูพัดลมกันดูนะครับ ก็ปกติเพราะว่าวันที่ผมขับกลับมาจาก เอ่อ นครราชสีมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าโหรถติดมาก สาหัสเลยเหรอครับ พัดลมก็ติดปกตินะครับ ทั้งสองฝั่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไปก่อนละกัน เพื่อที่จะไปรับฟังรับชมดูในส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ ย้ำกันอีกทีปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โอเค พวกระบบไฟอะไรก็ตัดใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ โอเค ฝากระโปรง พวก serial number ในส่วนของเลขตัวถังก็ยังคงอยู่นะครับ อ่า น็อตแก้มผมให้ดูฝั่งนี้อีกสักนิดหนึ่ง อ่ะเขายังเดิมๆอยู่นะครับ อ่า หลายๆจุดนะครับ ก็ยังมีแต้ม คิว ซี จากโรงงานหรือว่าโชว์รูมมันอยู่นะครับ อ่ะ มุมกว้างในส่วนของฝาท้ายก่อนละกัน ในส่วนของฝาท้ายเนี่ย พวกโช้คฝากระโปรงก็ไม่มีห้อยร่วงตกหล่นลงมานะครับ โอเค แล้วก็จะมีแผ่นปิดสัมภาระมาให้ด้วยนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆเลย อ่ะ ยังอยู่ในสภาพที่ดี เบาะแถวหลังเนี่ยสามารถปรับพับได้ตามนี้เลยนะครับ ขนมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน ตู้เย็นหนึ่งคัน เครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยได้สบายๆเลย หลังคาก็ไม่มีห้อยร่วงตกหล่นเป็นท้องช้างนะครับ อ่า ในส่วนของพื้นท้ายก็จะมีถาดยางมาให้อีกแผ่นหนึ่ง อ่า แล้วก็มีแผ่นปิดอีกแผ่นหนึ่งนะครับ โอเค เครื่องมือแม่แรงอะไรก็อยู่ครบนะครับผม นี่ท้ายเดิมๆเลย กาวแนวท้ายก็ยังเดิมๆนะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังไม่เสียเวลาครับ อ่า ในส่วนของโฉมนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบรถติดแก๊สหรือว่าอะไรเงี้ย ผมแนะนำเลยขับสองเนี่ย ขับสนุกขับพุ่งๆ แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันก็กินไม่ดุสักเท่าไหร่ ผมขับกลับมาจากโคราชถึงบ้านผมทวีวัฒนานะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ โลก็รถติดๆนะฮะ ลงจาก เอ็ม หก มาเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยน้ำมันหมดไปแค่ หกร้อย บาทครับ ผมเติมก็เป็น เก้าสิบห้า นะฮะ เป็นฟิวเชฟ เก้าสิบห้า ของปั๊มเชลผมจำได้เลย โอเค ท่านที่สนใจนะครับ หารถสภาพดีๆไว้ใช้งานนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง หก หก รถจะจอดอยู่แถวๆสนามหลวงสองทวีวัฒนาเก้านะครับ กทม ยังไงฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ